สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Hobby Anything นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นเสื้อถักโครเชต์ลายที่ ยี่สิบสอง ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จาก Hobby Anything ค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ โดยอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นเข็มโครเชต์เบอร์หก ใช้ของทิวลิปนะคะ หรือ เป็นเข็มที่เหมาะกับไหมที่มีความอ้วน หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิเมตรค่ะ และไหมที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ สิบหก ค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ โดย Hobby ก็จะสาธิตโดยการถักโซ่ไว้ สี่สิบ โซ่นะคะ สี่สิบเอ็ด โซ่ ก็จะมีโซ่หนึ่งไว้ปิดท้ายนะคะ ความกว้างของช่วงลายก็จะเป็น ห้า ค่ะ เป็น ห้า เป็น ห้า โซ่นะคะ เราก็มาเริ่มกันเลย อ่ะ ก็ โซ่หนึ่งเป็นหลัก แล้วก็โซ่สามนะคะ แล้วก็ พอหนึ่งคอ แล้วก็พอหนึ่งคอทั้งหมดสองครั้งนะคะ พอหนึ่งคอสองครั้ง เว้นไปสองโซ่ นะคะ อ่า เว้นไปสองโซ่ แล้วก็ พอหนึ่งคอหนึ่งครั้ง แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ พอหนึ่งคอที่เดิม แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็พอหนึ่งคอที่เดิม นะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ เว้นไปสองโซ่นะคะ แล้วก็พอหนึ่งคอทั้งหมดห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้านะคะ พอหนึ่งคอทั้งหมดห้าครั้ง เว้นไปสองนะคะ หนึ่ง สอง ก็พอหนึ่งคอ แป๊บนึงนะคะ เว้นไปสอง เว้นไปสองโซ่ แล้วก็พอหนึ่งคอ โซ่ที่สาม นะคะ เหมือนเดิม โซ่หนึ่ง ก็พอหนึ่งคอ อ่า แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็พอหนึ่งคอนะคะ เว้นไปสอง ก็พอหนึ่งคอทั้งหมดห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า นะคะ เว้นไปสอง พอหนึ่งคอตรงโซ่ที่สาม โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอ ก็โซ่หนึ่ง แล้วก็พอหนึ่งคอ นะคะ เราเว้นไปสองก็พอหนึ่งคอทั้งหมด ห้าครั้ง ก็เว้นไปสอง พอหนึ่งคอ โซ่หนึ่ง ก็พอหนึ่งคอ โซ่หนึ่งแล้วก็พอหนึ่งคอ แล้วก็เว้นไปสอง ตรง ตรงขอบก็จะเป็นพอหนึ่งคอทั้งหมดสามครั้งนะคะ อ่าเรียบร้อยแล้ว เราก็ เริ่มแถวใหม่ก็คือถักโซ่สามก็พลิกกลับ ก็โซ่สองเออพอหนึ่งคอสองครั้ง พอสองพอหนึ่งคอสองครั้ง แล้วก็ ตรงนี้นะคะตรงกลางเนี่ย เราก็พอหนึ่งคอ ก็โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอ โซ่หนึ่ง แล้วก็พอหนึ่งคอที่เดิมค่ะ แล้วก็ พอหนึ่งคอทั้งหมดห้าครั้ง ก็คือทำให้มันตรงหลักนะคะ ตรงหลักของพอหนึ่งคอเดิม แล้วก็พอหนึ่งคอทั้งหมดห้าครั้งนะคะ ใกล้จบแถวแล้ว อ่ะ หนึ่งช่วงลายก็จะมีทั้งหมดห้าโซ่นะคะ ห้าโซ่ แล้วก็ แต่ละช่วงลายก็จะมีทั้งหมดสองแถวค่ะ เราก็มาเริ่มลายที่สองกันเลยนะคะ เราก็โซ่สามเป็นหลัก แล้วก็โซ่หนึ่ง นะคะ แล้วก็ พอหนึ่งคอตรง หลักของโซ่ โซ่สามเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ตรงช่วงที่ มันเป็นเหมือนลายพัดเนี่ย เราก็มาทำเป็น พอหนึ่งคอทั้งหมดห้า ห้าหลักนะคะ อ่าตรงนี้ พอหนึ่งคอที่สามแล้วก็ นับไปสามพอหนึ่งคอโซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอที่เดิม โซ่หนึ่ง แล้วก็พอหนึ่งคอค่ะ แล้วก็ ตรงลายถัดมาก็จะมีเป็นพอหนึ่งคอทั้งหมดห้านะคะ ก็ถักไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะ ก็คือถักให้มันตรง มีทั้งหมดสองแถว นะคะ แต่ละลายก็จะมี ช่วงความกว้างของลายเนี่ย หนึ่งช่วงลายเนี่ย ก็จะเป็นหนึ่งคู่ ก็แบ่งเป็นห้า ห้านะคะ ห้ากับห้าก็จะเป็นสิบ แล้วก็แต่ละ ช่วงลายก็จะเป็นสองแถวนะคะ ก็ถักซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ สำสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับเสื้อถักโครเชต์ลายที่ ยี่สิบสอง ก็เป็นการสาธิตประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็รับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ